คู่แรกของการถ่ายทอดสดนี่ครับดอกไม้ไฟรถสวยจ่าเจตสายพริ้วไฟแดงครับ ทางด้านมุมน้ำเงินบั้งไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกษ นี่ครับลูกพี่ผู้สนับสนุนของทั้งสองฝ่ายครับขึ้นไปถอดมงคลให้นะครับ พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสองปอนด์ครับ
เอาละครับเริ่มยกที่สามมานะครับเริ่มจะออกอาวุธกันเต็มตัวทั้งคู่แล้วนะครับ ดูว่าไม่หนีด้วยนะครับยืนใกล้ๆบั้งไฟโก้มีหมัดขวาศอกขวาคอยบวกอยู่ตลอด ดูว่าดอกไม้ไฟเองก็จะประมาทไม่ได้นะครับขยับเข้าไปเดินช้านี่โอ้โหแข้งขวายาวๆของบั้งไฟโก้นี่ถือว่าน่ากลัว อ่ะมาดูกันนะครับพยายามจะเบียดเข้าไปบั้งไฟโก้นี่ไม่ตกใจนะครับแล้วก็มีแข้งขวาเร็วแล้วก็มีหมัดมีศอกคอยบวกอยู่นี่แหละครับใครจะพลาดโดนของใครก่อนครับ
อย่ากระพริบตาเลยนะครับใครจะพลาดก่อนครับอ้าวจิ้มลำตัวไปดอกไม้ไฟเจอแข้งขวาของบั้งไฟโก้เดินขยับเข้าไปครับขอเน้นๆหน่อยหน้าแข้งซ้ายครับ
โอ้โหดูครับว่าเรียกว่าทั้งคู่นี่ มาเน้นหมัดกันพอสมควรเลยครับแล้วก็บวกศอกเลยครับโอ้โห เชื่อว่าเดี๋ยวจะได้เห็นของดีครับ ดูครับมาดูทางมวยนี่คล้ายๆกันเลยครับพี่อาลี
เดี๋ยวว่าถ้าเดินช้านี่จะเข้าทางของบั้งไฟโก้เลยนะครับดอกไม้ไฟต้องอาศัยลูกหนักนะครับต้องขยับเข้าไปมีแข้งซ้ายหมัดซ้ายแต่ว่าบั้งไฟโก้ไม่ตกใจนะครับแข้งขวานี่โอ้โหออกเนียนตาเหลือเกิน มวยขวานะครับมีหมัดฮุกซ้ายแข้งขวา คอยบวกอยู่ตลอด นี่นะครับโอ้โหหมัดฮุกซ้ายนี่ดูว่าหลายครั้งแล้วนะครับแต่ยังไม่เข้าจุดโฟกัสหรอกครับ
อ้าวซ้ายนี้หลุดครับ ขยับเข้าไปดอกไม้ไฟ หลุดแล้วก็นี่ครับเจอหมัดมาครับอืมต่อยลำตัวขึ้นใบหน้าเลยครับหมัดโต้ของบั้งไฟโก้ครับมีศอกคอยดักเอาไว้เดินเข้าไปต่อครับดอกไม้ไฟนี่ครับซ้ายลำตัวเตะซ้าย
โอ้โหดู ว่านี่ครับอ่าตอนนี้เป็นไฟแดงครับดอกไม้ไฟเดินเปิดเกมครับโอ้โหเอาจิ้มลำตัวอืมแต่ว่าโอ้ย
โอ้โหเรียกว่าทรงมวยนี่กำลังมาดีเลยนะครับพอโดนเข้าไปหนักๆนี่ทนไม่ไหวเลยครับมาตัดลำตัวนั้นก็โอ้โหเต็มจริงๆเลยครับ
โอ้โหนี่ครับโฉมหน้าผู้ชนะครับ ยกสามครับ ดอกไม้ไฟ โอ้นี่ครับดอกไม้ไฟรถสวยจ่าเจตสายพริ้ว โอ้โหวันนี้นี่ดุจริงๆครับ มาบั้งไฟโก้นี่ก็ถือว่าโอ้โหยอดเยี่ยมนะครับยอดเยี่ยมแต่ว่านี่ครับโดนย้ำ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 ไปหลายทีครับโอ้จิ้มลำตัวมันแกเห็นช่องเหรอครับเจ้าดอกไม้ไฟเนี่ยแหละครับ โอ้โหแล้วก็เนี่ยทนไม่ไหวครับโอ้โหโดนย้ำไปหลายขนาดจริงๆครับจบไปในยกที่สามครับ นี่ครับโอ้โห